ค่ะก็ตัว SCB อะนะคะเราคาดว่ากำไรของเขาอะนะคะจะอยู่ที่ 11,000 ล้านอะนะคะกำไรเนี่ยเราจะเห็นการทรงตัว year on year แล้วก็ Q on Q อะนะคะถามว่าแล้วในฝั่งของตัวกำไรเนี่ยมี key item ที่เราต้องรู้อะไรบ้างก็3อย่างหลักๆนะคะพี่บูอย่างแรกเลยในฝั่งของตัวสินเชื่อนะคะของตัว
ครับ
SCB เนี่ยเราคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 0.4% Q on Q ตัวที่ผลักดันหลักๆของตัว SCB เนี่ยจะเป็น Retail เป็นหลักนะคะอย่างที่2 ในฝั่งของตัว
ครับ
NIM อย่างที่เราพูดกันไปแล้วนะคะว่า NIM ของตัวแบงก์ปีนี้นะคะน่าจะเป็นทิศทางที่ soft ลง Q on Q นะคะหลักๆก็มาจากขาของตัวการ repricing fixed deposit นะคะและอย่างสุดท้ายเนี่ยคือขาของตัวสำรองนะคะ year on year อาจจะเห็นการลดลงแต่ว่าน่าจะเพิ่มขึ้น
ครับ
Q on Q นะคะ ในฝั่งของตัวสำรองเนี่ยขอขยายความนิดนึงเรื่องของตัวสำรองนะคะพี่บู year on year ถ้าจำกันได้เนี่ยในช่วง 1Q23 นะคะตัว SCB เนี่ยเขามีการตั้งสำรองพิเศษเข้ามาก็สำหรับลูกค้ารายใหญ่รายหนึ่งนี่แหละเบื้องต้นนะคะเราคาดว่าน่าจะเป็น
ครับ
staff แต่ว่า Q on Q เนี่ยที่เห็นการเพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ
ภาพมันก็จะคล้ายๆกันแหละมีการใส่สำรองเข้ามาเหมือนกันแต่ว่าลูกค้าที่ใส่นะคะเบื้องต้นนะคะเราคาดว่าน่าจะเป็น ITD ที่อาจจะมีใส่เพิ่มเข้ามาบางส่วนนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเราไปดูด้านของตัว
ครับ
NPL นะคะน่าจะเห็นการขยับขึ้น เป็น 3.6% นะคะก็เพิ่มขึ้นจาก 4Q23 ที่ 3.44% นะคะเบื้องต้นเรามองว่าลูกค้ารายนี้มีแนวโน้มที่จะตกชั้นหรือว่าตก stage ลงมานะคะก็นี้ก็จะเป็นภาพรวมในฝั่งของตัว SCB ถามว่าแล้วมุมมองในฝั่งตัว SCB เราจะเอายังไงก็เบื้องต้นนะคะด้วยความที่ว่าราคาช่วงที่ผ่านมาเนี่ยบอกเลยว่าปรับขึ้นมาค่อนข้างเยอะการที่ปรับขึ้นมาค่อนข้างเยอะเนี่ยก็สะท้อนในเรื่องของตัวปันผลที่เขาจ่ายค่อนข้างสูง payout ratio 80% นะคะล่าสุดที่ประกาศมานะคะดังนั้นเนี่ยเรามองว่าราคาที่ปรับขึ้นมาเนี่ยก็สะท้อนในเรื่องของตัวปันผลเด่นไปแล้วนะคะคำแนะนำเลยยังเป็นถือนะคะก็ถือเรารับปันผลเนี่ยแหละค่ะพี่บู
ครับก็ในเชิงกลยุทธ์ผมเสริมภาพ SCB แบบนี้นะครับว่าถ้าดู earning โดยรวมภาพรวมปีนี้คล้ายๆแบงก์ใหญ่ทั่วๆไปนั่นแหละนะครับที่พอวงจรดอกเบี้ยเข้าสู่ขาลงเนี่ยมันก็จะมี pressure เรื่องส่วนต่างดอกเบี้ยที่ได้รับลดลงนะครับก็ทำให้ earning เนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรนะครับแต่จุดดีก็คือมี catalyst ระยะสั้นก่อนหน้านี้ที่เงินปันผลค่อนข้างสูงเข้ามานะครับ7.84 บาทนะครับขึ้น XD วันที่17เมษายนนะครับคำถามที่เข้ามาที่ผมเยอะมากเลยว่าหุ้นราคาเนี่ยจะซื้อรับเงินปันผลดีไหมนะครับผมคิดว่าถ้าท่านไหนยังไม่มีนะครับผมคิดว่าลองไปหาแบงค์ที่อยู่โซนล่างดีกว่านะครับ KTB เนี่ยคิดว่าน่าสนใจนะครับ KTB TTB นะครับหรือท่านไหน มองอนุรักษ์นิยมหน่อยก็ BBL ก็ได้นะครับ แต่ SCB เนี่ยผมคิดว่าสะท้อนเรื่องปันผลไปแล้วแล้วเดี๋ยวถ้าหลังจากเงินปันผลเราไปดู earning ไม่ได้เด่นเท่าที่ควรเนี่ยจากผลกระทบเรื่อง NIM เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ความน่าสนใจลดลงนะครับดังนั้นถ้ายังไม่มีไม่เพิ่มน้ำหนักนะแต่ถ้ามีอยู่แล้วก็ถือรับเงินปันผลได้นะครับเข้าใจว่าถ้าเริ่มลงทุนตามที่น้องจูนแนะนำการลงทุนรอบใหม่ปีตั้งแต่ช่วงจ่ายเงินปันผลเนี่ยก็จะได้หลายท่านก็จะมีโอกาสได้เงินปันผลฟรีๆด้วยซ้ำนะครับก็อันนี้เป็นมุมมอง SCB ในขาของกลยุทธ์นะครับในเชิงของเทคนิคนะครับเดี๋ยวคุยกับโค้ชโจกันนะครับโค้ชโจมองภาพ SCB ยังไงครับ
ครับ SCB เองก็ต้องบอกว่าหลังจากที่เปิด gap ขึ้นมานะครับก็เป็นสัญญาณ bullish ขึ้นมานะไต่ระดับเหนือตัวเส้นค่าเฉลี่ย10 วันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่า volume หลังๆเนี่ยไม่ค่อยจะเร่งเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้น ผมว่าการแกว่งตัวขึ้นแรงๆเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่นะแต่ว่าการแกว่งตัวสวิงขึ้นลงในกรอบยังทำได้นะเพราะฉะนั้นการเข้ามาเล่นเก็งกำไรก็อาจจะต้องพิจารณาเป็นการ trading นะครับตัวของแนวต้าน ก็อยู่117ถึง118นะครับที่เป็น บริเวณ high สุดคือ 118.5 นะครับก็ส่วน 117ถึง 118.5 เนี่ยเป็นแนวต้าน แนวรับก็อยู่บริเวณ 113.5 ถึง 112.5 เป็นส่วนแนวรับนะต่ำกว่า 112 อาจจะต้องพิจารณาล็อก profit เอาไว้นะสำหรับคนที่เก็งกำไร จากประเด็นปันผลหรือ ที่เล่นขึ้นกันขึ้นมาก่อนหน้านี้นั่นเอง